โทรศัพท์ก็ได้นะใช่ไหม
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดกล้องนะฮะกล้องถ่ายรูปเนี่ยแนบเข้าไปที่หน้าจอเนี่ยนะฮะที่อยู่ตร่งมุมนี้แล้วจากนั้นเนี่ยมันจะมีช่องเหลืองๆมาแล้วจิ้มเข้าไปแล้วมันก็พาเข้าไปเลยใน
ค่ะ ใช กดไปเลย
34 HD App พอพาเข้าไปเสร็จปั๊บกดไลค์โหวตแล้วก็โหวตเข้ามาไม่มีคำตอบที่ถูกที่ผิดเอาที่เราชอบนี่แหละ
ค่ะ
รับสิทธิ์ไปเลยแล้วรอลุ้นมีทั้งคอนโดมีทั้งกระบะมีทั้งแอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมลองไปดูของรางวัลหน่อยเพราะว่าแคมเปญนี้แจกใหญ่แจกจริงนะคะ34วันตั้งแต่11เมษายนจนกระทั่งถึงวันเลือกตั้งเลย14พฤษภาคมเราจะรวบรวมโหวตของคุณผู้ชมแล้วก็ร่วมชิงรางวัลใหญ่คอนโดเดนิมจตุจักร
ครับ
by Grand Unity มีรถมิตซูบิชิไทรทัน2คันแล้วก็มีแอร์อีก25 เครื่อง
ครับ 25 รางวัล
25รางวัลแจกใหญ่แจกจริงแจกแน่ๆแต่ทีนี้ก็ต้องเพิ่มสิทธิ์ในการร่วมลุ้นกันก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะสำหรับแคมเปญนี้ดาวน์โหลดแบบนี้ค่ะ34 HD Application ลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้วก็จริงๆทุกช่วงรายการข่าวเช้าก็มีข่าวเที่ยงก็โหวตได้ส่วนทุบโต๊ะข่าวเมื่อกี้ใครโหวตทุบโต๊ะข่าว1ไปแล้วทุบโต๊ะข่าวรอบที่2ก็โหวตได้อีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะจบรายการแล้วนะ
แล้วจากนั้นเนี่ยทุบโต๊ะข่าว Exclusive ก็โหวตได้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเปิดดูเรายาวๆนี่โหวตได้3รอบเลยนะ3สิทธิ์
โหวตได้อีกค่ะ จะมีใครให้ขนาดนี้อีกเป็นการขอบคุณแฟนข่าวของอมรินทร์ทีวีช่อง34ดาวน์โหลด34 HD Application นะคะขอพักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาค่ะ
สำหรับตัวจริง ไม่มีเส้นทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ บทพิสูจน์ครั้งใหม่ของ Master of All Road โหดกว่า ท้าทายกว่า พิชิตเส้นทางอันตรายระดับโลก Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road ลุยท้าโลก
พวกเราจะรวยกันแล้ว
เนโกะฉลอง 10 ปี ส่งซองเนโกะทุกชนิดลุ้นทอง 10 บาท 10 รางวัล พร้อมทองอื่นๆ รวมมูลค่า 5 ล้านบาท
ถึง 16 มิถุนายน 2566
เนโกะแทนคำบอกรัก
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายใน1 นาที เย็นไวมาก เย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
ใหม่ไดกิน Max Inverter ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
ความร้อน อากาศแปรปรวน ช่วยปกป้องบ้านด้วยสี Beger Cool Diamond Shield ที่มีทั้ง Ceramic Cooling และ Diamond Bond Technology กันความร้อนคงความสวยทนนานกว่า 15 ปี สี Beger Cool Diamond Shield
ถ้าชีวิตต้องเจอบททดสอบ จะหยุดแค่นี้หรือไปต่อให้สุด แล้วเอาชนะทุกความท้าทาย เพื่อให้ไปได้ไกลกว่าที่เคย พร้อมไหม เคร รื่องดื่ม Ready โฉมใหม่ พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ Ready
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เมื่อก่อนเคยคิดนะครับว่าใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยปากก็สะอาดทั้งนั้น แต่ผมเพิ่งมารู้นะครับว่าปากสะอาดจริง ๆ เป็นยังไง ก็ตอนที่ใช้เทพไทยนี่แหละครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
เรื่องใหม่วันนี้เนสกาแฟกระป๋องอัปเกรดเพิ่มอา อุ้ยอัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเพิ่มความอร่อยอัปเกรดเพิ่มอาราบิก้ากับเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่ลองเลย
มิชลิน ลงทุนสร้างนวัตกรรมรีไซเคิลพลาสติก เพื่อเปลี่ยนขยะเหลือใช้ มาเป็นการผลิตยางรถยนต์ที่ยั่งยืน ในปีพศ 2567 มิชลิน Motion for Life
มีทีพอตชงอะไรก็อร่อย ข้นหวานเต็มรส คู่กับข้นจืด หอมมัน ชงเป๊ะทุกแก้วท้าให้ลอง
มาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยวแซ่บจัดจ้าน ว้าวโจ๊กครับใหม่โจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยวแซ่บและรสมาม่าหมูสับหอมหมูสับแม่เดียวกัน อร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับอร่อย
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ 6,000 บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราดผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด นี่ สูตรที่ใช่สไตล์วิน อยากแชร์ทุกคนดื่มทุกวัน
สกอตรังนกแท้โรยัลโกลด์น้ำตาล 0%รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ 100%
ให้เธอ happy ทุกทุกวัน ดื่มสกอตรังนกแท้ทุกเช้านะครับ สังเวียนเลือกตั้ง 66โหวตลุ้นโชคอมรินทร์ทีวี แจกใหญ่แทนคำขอบคุณ คอนโดเดนิมจตุจักรรถยนต์มิตซูบิชิไททัน เครื่องปรับอากาศไดกิน มูลค่ารวมกว่า 6,300,000 บาท เพียงดาวน์โหลด 34 HD App แล้วโหวตโทรคำถามในทุกช่วงรายการข่าว โหลดฟรีโหวตฟรีลุ้นฟรี 34 วัน ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม 2566 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ทางอมรินทร์ทีวี
มาร่วมสนุกกับแคมเปญ
สังเวียนเลือกตั้ง 66
โหวตลุ้นโชค
กันเยอะๆนะคะ กลับละ
ต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
อาชีพใหม่ของวัยเราคือ Full Time Traveler
ร่างกายคือกุญแจสำคัญ ต้องใส่ใจตัวเองอยู่เสมอทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ เสริมด้วย Nestle Boost Optimum ที่มีสูตร 2 โปร ทั้งโปรตีนเวย์และโปรไบโอติก คลิกเลย Nestle Boost Optimum
ร้อนนี้ฟรีค่าไฟ 3 เดือนกับ Air Carrier 3 ดาวถึง 31 พฤษภาคมนี้ โสมพลัส ทำงานก็เข้มข้น โสมพลัส รักเมียยิ่งเข้มข้น ทุ่มเทเพื่อครอบครัว โสมพลัส 10 บาท
ร้อนนี้ฟรีค่าไฟ 3 เดือนกับ Air Carrier 3 ดาวถึง 31 พฤษภาคมนี้ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
นมเปรี้ยวดัชมิลมีประโยชน์ดีๆ แล้วไป joy กับสิ่งที่อิน นมเปรี้ยวดัชมิลอร่อย ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน B1 B2 ดีประโยชน์ฟิน enjoy กับทุก moment
Windows Asia พร้อม Win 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 Windows เอเชีย
แบรนด์ที่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน สังเกตสติ๊กเกอร์นี้เลย
Windows Asia
อยากได้ผิวหน้าสวยไม่จำเป็นต้องเลือก ทั้งดูอิ่มฟูฉ่ำน้ำ และใสเด้งสัมผัสได้ ใหม่ Nivea Extra Bright C and Hya Serum ผสานพลังวิตามินซีเข้มข้น 500 เท่า พร้อมไฮยาลูรอน3ขนาด ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ใน 3 วัน ใหม่จากนีเวีย
ผิวดูเนียน หอม ใหม่แพรอทเซรั่มวิตามิน superfruit ให้ผิวหอมดูมีออร่าเหมือนอาบเซรั่ม
ใหม่แพรอทเซรั่มวิตามิน superfruit
สนับสนุนโดย ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
ฮุกวงในวันนี้คุณผู้ชมฮะ อยากจะบอกว่าก่อนจะฮุกวงในพามานี่เลยฮุกของรางวัลก่อนดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะเอาให้ได้นะคะโหวตลุ้นโชครอบนี้และมันก็คือเป็นช่วงการเลือกตั้งด้วยนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็จะได้แสดงความคิดเห็นไปเลยพรรคเดียวชนะขาดแบบแลนสไลด์ไปเลยเนี่ยแบบที่เขาอยากจะได้จะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหมบางคนบอกเป็นไปได้นะดูจากผลโพลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือมันยากมากไม่ได้หรอกพรรคเดียวหรือเอ๊ะก็ไม่รู้ลองดู
<laughs> ฮุกเข้าไปเลย ครับ อืม ครับ อืม ก็ไม่รู้สิก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันพลิกได้ตลอดเวลาค่ะกว่าจะถึงวันที่14พฤษภาคมร่วมลุ้นโชคกับเราทุกวันกับสังเวียนเลือกตั้ง66ตอบคำถามกันเข้ามาหรือว่าพรรคนี้เนี่ยจะมีโอกาสไหมเพราะว่าช่วงนี้กระแสก็แรงนะ
อ่า ครับ อ๋อแล้วทุกอย่างพลิกได้ตลอดเวลาเห็นตอนแรกเหมือนดูแก่แล้วเดินไม่ค่อยมีแรง แต่ลองไปดูช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหัวหน้าพรรคท่านนี้เดินปลอเลย
หล่อด้วยนะ
ห้างแถวนี่แล้วดูแต่งตัวเป็นไง
นี่ วัยรุ่นเหลือเกิน
ห้างแถวซอยรางน้ำเดินทักทายพูดคุยเนี่ยนะกับพ่อค้าแม่ขายตามร้านต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างขายของดีไหม
ค่ะ